นิสัยส่งคงนิพพานไม่นานนัก เกษมสันต์แสนสุขทุกข์ไม่มี เพราะชีวิตของพวกเรานั้นมีความตายเป็นที่สุดรอบ อันความตายชายนารีหนีไม่พ้น จะมีจะจนก็ต้องวาย ตายเป็นผี ถึงแสนรักก็ต้องลาห่างกันที ไม่วันนี้ก็วันหน้า จริงนะเรา อันความตายชายนารีหนีไม่พ้น จะมีจะจนก็ต้องวาย ตายเป็นผี ถึงแสนรักก็ต้องลาห่างกันที ไม่วันนี้ก็วันหน้า จริงนะเรา สุดท้ายแห่งการแสดงพระสัจธรรมคำสั่งคำสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็สมควรแก่เวลา อาตมาก็ขออาราธนาอานุภาพแห่งพระรัตนตรัย ซึ่งเป็นธงชัยของพวกเราท่านทั้งหลาย ขออาราธนาอานุภาพแห่งพระพุทธองค์ ขออาราธนาอานุภาพแห่งพระธรรมคำสั่งคำสอนของพระพุทธองค์ ขออาราธนาอานุภาพแห่งพระสงฆ์สาวกผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบตามแนวทางแห่งพระธรรมวินัยของพุทธองค์ ขออาราธนาบุญบารมีทั้งหมดทั้งสิ้นตั้งแต่การเริ่มต้นจากการจัดงานบำเพ็ญบุญ ตั้งแต่ต้นมาจนถึงบัดนี้ จงร่วมกันเป็นตบะ จงร่วมกันเป็นเดชะ หนุนส่งให้แก่หลวงพ่ออ้วนที่ท่านได้มรณภาพไป หากท่านได้ทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ หากท่านมีสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่ง และขอบุญบารมีเหล่านี้จงถึงแก่ท่าน ขอให้ท่านเกษมกสันต์อยู่ในทิพย์พิมานตลอดกาล ก็ขอเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้